พี่นนท์ไม่มาเหรอพี่พีท
ไม่มีใครมาเลย
โอ้ มีเป็ดนะ
มีมีเธอเมื่อกี้
เหรอ
ใช่มีเธอมาเล่นด้วย
แล้วมีเธอกลับไปแล้วเหรอ
หนูเร็วๆทุกคนขอดูหน่อย
แล้วมีเธอ แล้วมีเธอกลับมาแล้วอ๋อ
กลับไปแล้วน่ารักมากเมื่อห้านาทีที่ผ่านมา
เหงาไหมแต่เป็ดมานอนเฝ้านะตรงเนี้ย
ไม่ ไม่มันหิวข้าว เป็ดอ่ะ แต่เขาให้มันกินข้าวแหละมันหิวข้าว
โอ้ย มัน
<laughs> ทุกคนแก้มบุ๋มกลับมาแล้ว
เป็ดมานอนเฝ้าเป็ดมานอนเฝ้าพี่พีทอ่ะ
มันเหงาเหมือนกัน
โอ้มันเหงาเหมือนกันแล้วพี่นะพ่อลูกคู่เหงาอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีเธอมาเล่นด้วย อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องเป็ด อุ้มนิดอุ้มหน่อยร้องใหญ่เลยนะ
เป็ดเป็นผู้ประสบภัยเมื่อกี้ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่ามีเธอแบบจะเดินไปดึงหางอย่างเดียวเลยเดินได้แล้วไง
ทำไม
แล้วก็เดินไปก็ดึงหาง
เดินเลยเหรอเดินเองอะนะ
เออเดิน ไม่เราต้องจับมือดึงแต่ว่าพอจับปุ๊บไปคว้าเป็ดดึงหางดึงหางดึงหาง
น้องโดนทำร้ายเหรอลูก โอ้
ทุกคนเห็นแก้มบุ๋มแล้วนะไปแล้วนะ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อของเขามาจะมารีวิวกับหนู
คืออะไรอ่ะ
คือของก๊อฟน่ารัก
โด
โอเคทุกคนขอบคุณนะครับอยู่ด้วยกันมาตลอด
บนรถบ้านมันมีน้องปังปังคนนั้น
สองชั่วโมงกว่าที่ผ่านมา ก็บอกมาแล้วนะวันนี้นอนนี่นะครับไม่ได้กลับสายสาม บายบายนะ
พี่พีทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เขามีเสื้อทีมกันด้วยเดี๋ยวนี้เขาไลน์ฮะ
นึกว่าพี่พีทอยู่กับพี่ นึกว่าพี่พี่พีทอยู่กับพี่นนท์
ไม่มีพี่นนท์ไม่มี
อ้าวพี่พีทอยู่คนเดียวเลยเหรอครับ
ไม่จริงๆนะพี่นนท์อีกสองวันจะแต่งงานทุกคนจะเรียกพี่นนท์มาตลอดเวลาไม่ได้ครับ แล้วคือเมื่อเรียกพี่นนท์พี่นนท์ก็พร้อมจะมาด้วยประเด็น คืออย่าเพิ่งให้พี่นนท์มาให้พี่นนท์ไปเคลียร์ชีวิตก่อนจริงๆ ทุกคนไม่ไลฟ์ต่อแล้วเดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่น โอเคนะครับขอบคุณนะอยู่ด้วยกันมาตลอดเลย อยากได้อะไรไหมล่ะอยากได้อะไรไหมจะได้เอาขึ้นให้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่เป็ดอยู่ตลอดเลยจริงๆเอาเอาอะไรบอกได้นะเดี๋ยวจะไปแล้ว ไม่ไปได้ไงไม่ได้ต้องไปแล้วเพราะว่า อย่างที่บอกเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นก่อนครับ
กี่โมงนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเวลาพรุ่งนี้ต้องไปส่งสนามบิน
ไม่รู้ว่าครับ อ๋อพรุ่งนี้เขาไปลาวแก้มบุ๋มไปลาว
พรุ่งนี้ก็ไปทำงาน
สวัสดีครับพรุ่งนี้แก้มบุ๋มไปลาวอ่ะ แต่ว่ากลับมาตอนเย็นนะเขาไปไหว้พระครับ
พรุ่งนี้ต้องไปส่งสนามบินกี่โมง
เก้าโมง อ๋อ
พี่พีชสวัสดี
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้โต้ถือถุงกุชชี่จริงๆเหรอ
ของพี่บุ๋ม
อ๋อ
พี่พีทหิวข้าวกินอะไรอะคะมีถั่วกินถั่วกันไหม
กินแล้ว เขากินแล้ว
อ๋อหมายถึงเป็ดหิวข้าว
เดี๋ยวหิวข้าว
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อีกครับเอ้ยเคยข้าวโพดเทียน
เป็ด
อันนั้นดีฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาไหมคะ
ตัวด้านหน้าเจ็ดร้อยห้าสิบครับ อี สองเก้าหนึ่ง ตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบ อี สี่หนึ่งเจ็ด เนาะ
ตัวตัว
ป๋า
ตัวเปิดประตูไว้ให้พวกพี่หนุ่ยเข้ามาหน่อย
พรุ่งนี้ไม่น่าจะมีไลฟ์นะ
เออเปิดไว้
อี สามร้อยหกสิบหก หมดแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เบบี้ทีกระจก คิมมอนที่เป็นกระเป๋าสะพายหมายถึงอะไรเหรอครับ
เพื่อ เปิดไฟอันที่สี่แต่ไฟไม่อยู่ฝั่งนี้อันที่สี่
น่าจะหมดแล้วนะที่มันเป็นแบบตัวติดมันเป็นคิมมอนใช่ไหม หมดแล้วแหละ
ซ้ายมือฝั่งไหนครับ
อันที่สี่นับจากหนึ่งสองสามสี่ อ๋อโอเค
หนึ่งอะไรมีอยู่ใกล้แล้วครับ
ยูบอกให้เด็กเขาที่เข้า
ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณนะ จริงๆครับวันนี้ทุกคนน่าจะได้เสื้อกันไปเยอะแล้ว แบบที่อยากได้เนาะ
ไฟกี่โมง
พี่เก่ง
อันนี้ อี สองเก้าหนึ่ง นะ สอง นะ ไม่ใช่หกสอง
ตัว
ครับ สองเก้าหนึ่ง
อะไรลูก น้องดูอะไร
ไปแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณนะครับ